อุปกรณ์สำหรับสายสตรีมเมอร์ที่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องเสียง เพราะเขามีความสามารถแบบ all in one Rode Streamer X all in one ยังไง คุ้มค่าไหม ไปฟังกันครับ
Music Arms.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้คุณอยู่กับสตรีมเมอร์จี๊ดนะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะพาคุณมารู้จักอุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนั่นเองครับ ก็คือ Rode Streamer X นั่นเองครับ แน่นอนครับในยุคสมัยนี้ใครๆหลายๆ คนก็ไม่ต้องทำงานแบบเข้าบริษัททุกวันแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราสามารถทำงานแบบ work from home ได้ การขายงานนะครับไม่ว่าจะขายงานในลูกค้าต่างแดนการ Presentation หรือการประชุม ก็สามารถพูดคุยผ่านสตรีมมิ่งบนแพลตฟอร์มต่างๆ ได้นั่นเองครับ Rode Streamer X ตัวนี้นะครับไม่ใช่เป็นอุปกรณ์เพียงสายสตรีมเมอร์อย่างเดียวนะ แต่เขายังมีการใช้งานที่หลากหลายมากเลย ไม่ว่าคุณนะครับจะเอาไปไลฟ์สดเล่นเกมสตรีมมิ่งไม่ว่าคุณจะเอาไป present งาน presentation ให้กับคุณลูกค้า อยากเอาไปไลฟ์สดขายของ อยากจะอัปเกรดให้ดูเป็นมืออาชีพดูมีความน่าเชื่อถือ ก็ทำได้จาก Rode Streamer X ตัวนี้ครับคำว่า all in one ยังไง เรามาดูหน้าตาของเขาปุ่มการใช้งานหรือพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ กันเลยครับผม เอาล่ะอันดับที่ หนึ่ง เรามาเริ่มกันดูที่หน้าตาของอุปกรณ์กันก่อน แบ่งเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ด้านซ้ายมือของผมจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเนาะเขาจะมีปุ่ม knob นะครับที่ปรับความดังเบาของไมโครโฟน แล้วก็มีปรับความดังเบาของหูฟังนั่นเองครับ มาพร้อมกับปุ่มที่ใช้ mute เสียงอ่าหรือจะกดเป็นเปิดปิดกล้อง ก็สามารถทำได้นั่นเองครับ เอาล่ะ นี่คือส่วนประกอบของเขาด้านซ้ายนะครับ ในด้านหน้าของเขา แล้วก็เรามาดูส่วนต่อไปครับ ส่วนด้านขวาของผมเรียกตรงนี้ว่า Smart Pad Smart Pad ตรงนี้เนี่ยผมชอบมากๆ เอาไว้ทำอะไร ฟังนะครับอ่า มันเป็นการใช้งานเกี่ยวกับเอฟเฟกต์เสียงต่างๆ นั่นเองนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ทั้งหมดนะครับของ Rode Streamer X ต่อไปพอร์ตด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมวางให้ตัดต่อขึ้นภาพหน่อยครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเราจะเห็นนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อหลักๆนะครับผมเขาจะมี ยู เอส บี Type C มาให้เรา สาม พอร์ตด้วยกันนะครับ โดยปุ่มแรกสุดนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับก็คือเป็นการชาร์จ power เข้าไปในตัว Rode Streamer ตัวนี้นั่นเองครับ ต่อไปพอร์ตการใช้งาน Type C หนึ่ง หรือ สองอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ ช่อง Type C ที่เขียนกำกับด้านบนไว้นะครับ ว่าเป็นเลขหนึ่งนะครับ เป็นช่องหลักในการส่งสัญญาณต่างๆ เข้ากับแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์ของคุณ และยังสามารถเป็นพอร์ตที่ใช้จ่ายไฟนะครับให้กับ Rode Streamer X ตัวนี้ด้วย แต่อุปกรณ์ที่จ่ายไฟนะครับต้องเป็นแหล่งจ่ายไฟที่เหมาะสมนั่นเองครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ที่เป็นเลข สอง เขียนอยู่กำกับนะครับ เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อที่รองรับ Android Windows พี ซี Mac แล้วก็ PlayStation ห้า นั่นเองนะครับ แต่เสียดายยังไม่รองรับระบบ iOS นะครับ แต่ผมมองว่าอนาคตนะ ถ้าเขาอัปเกรดเฟิร์มแวร์ไปให้ใช้ได้แล้วเนี่ยอุ้ยมันแจ่มมากเลยครับ คุณก็แค่สตรีมเมอร์นะครับ เสียบเข้าโทรศัพท์ปุ๊บรองรับใช้งานได้เลย very good มาก ๆ ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูพอร์ตช่องต่อไปนะครับ เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ in เปรียบเสมือน Capture Card โดยเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อเอาภาพจากตัวกล้องนะครับเข้า RØDE Streamer X แล้วส่งผ่านเข้าคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปของคุณ โดยข้อดีของพอร์ตตัวนี้นะครับ คือการประมวลผลภาพจากกล้องผ่าน Capture Card ประมวลผลได้สูงสุด โฟร์ เค สามสิบ frame rate โดยที่ไม่เกิดการ delay นั่นเองนะครับ ส่งภาพแบบเรียลไทม์เลย หากคุณไม่ได้มีการ์ดจอที่ดีมาก อยากได้การประมวลผลแบบแยกกัน ไม่ทำให้การ์ดจอของคุณทำงานหนักเกินไป Capture Card ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ อีกหนึ่งพอร์ตที่ผมจะไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ในรุ่นต่างๆเนี่ยเขายังไม่ให้มาเลยนะ แต่ RØDE Streamer X ตัวนี้ให้มา นั่นก็คือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ทู ที่คุณสามารถต่อภาพนะครับเข้าตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ทู ตัวนี้เพื่อส่งภาพไปอีกจอหนึ่งเพื่อเป็นการมอนิเตอร์ภาพล้วนๆ ก็ยังทำได้ครับผม เอาล่ะ ต่อไปเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็นหูฟังของเขากันบ้างดีกว่านะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อหูฟังเขาให้มา สอง พอร์ตด้วยกันนะครับ คุณจะเห็นรูใหญ่ๆ นั่นคือแจ็ค สามจุดห้า และรูเล็กๆก็คือ หนึ่งจุดสี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแยกให้ฟังนะครับว่า เฮ้ยทำไมเขาถึงให้มาทั้ง สอง พอร์ตนะครับอ่าและสุดท้ายนะครับ ช่องสุดท้ายช่องใหญ่ๆ เขามาพร้อมกับ combo jack ที่สามารถรองรับทั้งเครื่องดนตรีกีตาร์หรือจะเป็นไมค์นะครับที่เป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับก็สามารถใช้งานได้เลย มาพร้อมกับ Phantom Power นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทั้งพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ทั้งปุ่มการใช้งาน เป็นได้ทั้ง interface ทางด้านเสียง เป็นได้ทั้ง Smart Pad แถมยังเป็น Capture Card ได้อีกด้วย All in One สมชื่อจริง ๆ ครับ เอาล่ะ ต่อไปเราไปดูการใช้งานต่างๆของ RØDE Streamer X ตัวนี้กันครับ การใช้งานของ RØDE Streamer X ตัวนี้ก็ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ อันดับแรกเห็นหน้าจอไหมครับ เปิด Google ขึ้นมาเลยครับ พิมพ์ตามผมเลย Rode Central อ่า Rode Central นะครับ เราโหลดเข้ามาปุ๊บ เราโหลดการใช้งานนะครับ เราเลือกเลยนะครับว่าเราใช้ Mac หรือว่าเราใช้ Windows ถ้าเราใช้ Windows เรากด Windows เลยนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ เมื่อคุณดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ มันจะมีโปรแกรมอยู่ สอง โปรแกรมในการใช้งาน ก็คือทั้ง Rode Central และอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ Rode Unify ครับ อ่า เราสามารถดาวน์โหลดมาได้เหมือนกัน คลิกตามผมมาเลยนะครับ เรากดไปที่ตรงนี้เลือกซอฟต์แวร์นะครับ แล้วเราโหลดของเขามาใช้งานนะครับ การใช้งานของ Rode Streamer X อย่างที่ผมบอกครับมันใช้งานง่ายมาก แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องโหลดซอฟต์แวร์ที่รองรับการใช้งานเขามาก่อนนั่นเองนะครับ เอาล่ะ เมื่อคุณโหลดอุปกรณ์มาเสร็จแล้ว คุณก็แค่นำ RØDE Streamer X ตัวนี้ เชื่อมต่อสายให้เรียบร้อย คุณใช้ไมค์อะไร คุณใช้หูฟังอะไร คุณต่อพอร์ตเรียบร้อยเสร็จแล้ว คุณเอา RØDE Streamer X ตัวนี้นะครับ เข้ากับแล็ปท็อปหรือ พี ซี ของคุณ เมื่อคุณเสียบเสร็จแล้ว เปิด Rode Central หรือ Rode Unify ขึ้นมา เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับสำหรับใครที่เริ่มใช้ครั้งแรกนะครับ มันก็จะมีให้คุณอัปเกรดเฟิร์มแวร์ก็อัปเกรดให้เรียบร้อยก่อนการใช้งานนะครับ เอาล่ะ เรามาดูกันที่หน้าจออ่าหน้าจอของเขาจะมีอะไรบ้าง Audio Setup Device Configuration หรือ Customize Smart Pad อ่า อันนี้ด้านบนนะครับ แล้วก็คุณเห็นไหมครับ Quick Setup หมายถึงอะไรครับ คุณแค่เสียบอุปกรณ์นี้ต่อทุกอย่างให้ถูก คุณเลือกใช้งานได้เลยครับ ว่าคุณจะไปใช้งานแบบไหน ในตอนนี้นะครับ ผมจะกดไปที่ Streaming แล้วเข้าไปที่ Audio Setup หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม เห็นไหมครับว่าหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นการใช้งานต่างๆ ทั้งไมโครโฟน เสียงเอฟเฟกต์หูฟงหูฟังนะครับ สามารถตั้งค่าได้ในโปรแกรมนี้นั่นเอง จากที่เห็นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ การใช้งานไมโครโฟนของเขานะครับ ก็สามารถใช้งานได้ สาม แบบนะครับ นอกจากจะเป็น instrument ของเครื่องดนตรีต่างๆ เข้ามาแล้วนะครับ ยังได้เรื่องของไมค์แบบนี้หรือไมค์หูฟัง หรือจะเป็นนี่นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆ ก็คือการที่เขาสามารถใช้ไมค์ wireless ของ Rode ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wireless Me หรือ Wireless Go To ของเขานะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย โอ้ อันนี้ผมชอบมากๆเลยครับผม เอาล่ะ เรื่องของการ setup ต่างๆ เราจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับ ใครที่ลองซื้อไปแล้วใช้งานง่ายยากยังไงลองมาพูดคุยกันนะครับผม เอาล่ะ ต่อไปนะครับ เรามาดูการ Customize Smart Pad ของเขานั่นเองนะครับ ครั้งแรกนะครับ เรากดเข้าไปปึ้งนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงนะครับ ที่เขาให้มานะครับ เป็นเสียงใหม่ได้อย่างเช่นเสียงนี้ เราอยากเปลี่ยนเสียงนี้ถูกต้องไหมครับอ่าเราลองกดไปที่ปุ่มนั้นๆนะครับ แล้วเราลองเลือกเสียงที่เราต้องการอ่าตอนนี้ผมลองเลือกเสียงที่ผมต้องการ ผมเลือกเสียงเป็นเสียงนี้อ่ารอก่อนนะครับ มันก็เปลี่ยนเสียงให้เลยครับอ่าเห็นไหมมันเปลี่ยนเสียงได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าผมไม่ชอบสีนี้ละผมทำไงผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่าลองดูจากปุ่มสีแดงปุ่มนี้นะครับ ผมสามารถเปลี่ยนได้เลย เป็นสีน้ำเงินอ่ะมันก็เปลี่ยนให้เลยนะครับผมที่สำคัญ Smart Pad ตัวนี้นะครับมีช่องว่างนะครับมาให้เราใส่เอฟเฟกต์เสียงถึง หกสิบสี่ เสียงนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะครับไปใช้งานข้อควรระวังอย่างเดียวครับ คือลืมว่าเสียงนั้นอ่ะมันอยู่ในช่องไหนนะครับ เพราะว่าเขาให้มาทีละสี่เนาะเราก็ต้องจำให้ได้นั่นเองนะครับว่าเราใช้เอฟเฟกต์อยู่ช่องไหนแล้วนั่นเองครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับ Rode Streamer X คุณผู้ชมคิดว่าฟังก์ชันที่เขาใช้งานมาเนี่ยโอ้ตัวแค่นี้ให้มาเยอะแล้วใช่ไหมครับ แต่มันยังไม่หมดครับ ยังไม่หมดยังไงอ่ะลองดูนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าไปที่ Audio Setup กดไปที่เฟืองนะครับ ตรงรูปไมค์มันมีอะไรครับ มันมี Processing นะครับที่ผมสามารถปรับโทนเสียงได้นะครับ ให้เสียงผมเนี่ยทั้งแหลมขึ้นต่ำลง เสียงเพราะขึ้นเสียงหล่อขึ้น ปรับ reverb ปรับเสียง Echo เราสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ เพราะในตัวนี้เขามี preamp มาให้เรานั่นเองครับผมมาถึงตรงนี้สมมุติว่าผมซนกันมาถึงตรงนี้ ผมจะทำยังไงต่อ แบบผมซนเลยโหวันนี้ผม setup นู่นนี่นั่นมั่วไปหมดอยากคืนค่าโรงงานเราต้องทำยังไง ง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่เรากดไปที่ device configuration นะครับเรากดเข้าไปเราจะเจอกับคำว่า reset device นะครับกดปุ่มเดียวปุ๊บรอโหลดปั๊บ หายปุ๊บใช้งานต่อได้เลยครับอ่าที่เราตั้งค่าไว้ทุกอย่างมันคืนไปหมดเลยครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญข้างบนนะครับแถบด้านบนเป็นแถบเพิ่มหรือลดแสงของตัว Rode Streamer X ตัวนี้นั่นเองครับอ่าเดี๋ยวผมลองเพิ่มให้นะอ่าเห็นไหมครับถ้าเราเพิ่มแสงมันก็จะสว่างมากขึ้นนะครับผมอ่าถ้าเราลดนะครับมันก็จะลดตามข้อดีคืออะไรครับเวลาคุณไปเล่นสตรีมเมอร์ในที่มืดๆอะเนาะโหมันปวดตามากเลยคุณอยากทำให้แสงมันลดลงก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่า Rode Streamer ตัวนี้ให้อิสระต่อการใช้งานเรามาอย่างมากครับเมื่อคุณจะปรับอะไรมันสามารถทำได้จาก Rode Streamer X ตัวนี้และกับโปรแกรม Rode Central ของเขานั่นเองครับผมเอาล่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะจำลองการใช้งานให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเมื่อ Rode Streamer X ตัวนี้เอาไปใช้งานแล้วมันเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปกดเทอร์โบให้คุณผู้ชมดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมคิวไปกี่คิวมาเลยมาเลยเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบกดจริงด้วยนะครับขออนุญาตเจ้าของบริษัทนะครับไม่ได้แอบเล่นเกม <laughs> ตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังฟังนะครับผมกำลังพูดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผ่านอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Rode Streamer X ครับเฮ้ยเฮ้ยแพ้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 ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> อยากคุณอยากเห็นมันตายปะคุณอยากเห็นมันตายปะเอาล่ะต่อไปหากคุณนะครับต้องการจะเปลี่ยนจากไมค์คอนเดนเซอร์เมื่อกี้นะครับมาเป็นการใช้งานแบบ Rode Wireless ตัวนี้นะครับทำอย่างไรนะครับง่ายมากๆเลยนะครับก็แค่ไปที่ Audio Setup แล้วก็เลือกนะครับโดยการกดปุ่มตัวนี้นะครับให้ไฟไปกระพริบที่ตัว Wireless แล้วก็ทำการ pairing ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะเจออุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วนั่นเองนะครับและที่สำคัญไม่ใช่เพียงแค่ไมค์คอนเดนเซอร์ตะกี้นะครับ wireless ตัวนี้นะครับก็สามารถปรับค่าเสียงต่างๆได้เหมือนกันนั่นเองนะครับโดยการใช้ preamp ในตัวของเขานั่นเองครับเอาล่ะต่อไปการมีไมค์ wireless ตัวนี้มันดีอย่างไรมันดีแบบนี้ครับอันดับแรกเราอยากจะ present งานนะครับนอกจากจะให้เราแบบเนี่ยมีการ move มือทำให้มันดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับเรานะครับก็เปิดตัว Rode Central เหมือนกันมานะครับ pairing ตัว wireless ให้เสร็จสับเสร็จแล้วนะครับเราลองเลือกนะครับตอนนี้ผมอยู่ในโหมดสตรีมมิ่งอยู่ผมลองเลือกเป็นแค่ Presentation ดูครับกดเข้าไปปึ้งตานี้นะครับมันก็จะเป็นการ present แล้วตอนนี้มันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์แล้วนะครับเรากดไปที่ตัว Custom Smart Pad ครับอ่าเรากดไปที่ Presentation Mode ปึ้งเอาแหละตอนนี้หน้าจอของ Rode มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วถูกต้องไหมล่ะครับเราก็ไปเลือกงานที่เราจะ present มาได้เลยอ่ะตอนนี้ผมลองเลือกงานที่ผมจะ present ขึ้นมาหนึ่งงานตอนนี้เป็นหน้าจอ PowerPoint ที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนะครับเพียงแค่ผมกดตัวนี้นะครับปุ่มตัวนี้ มันก็จะเป็นการ present งานออกไปแล้วนั่นเองนะครับผมผู้ชมที่เห็นด้านหน้านะครับก็จะเป็นหน้าจอของการ present นั่นเอง โดยการเลือกไปหน้าถัดไปเราทำยังไงสมมติว่าผมคุยกับคุณผู้ชมอย่างนี้ การที่เราต้องไปนั่งคลิกแล้วเรามองถูกต้องไหมคะสมมุติเนี่ยเรากำลัง present งานลูกค้าเลย แล้วเรา present ไปแล้วเราต้องไปมองจอแล้วก็มาพูดใหม่ ผมมองว่าเราอยากได้ความเป็นมืออาชีพมากขึ้นอ่ะมีความเป็นการ flow มากขึ้นนะครับเราง่ายๆครับกดไปแค่ตรงนี้ครับ เปลี่ยนหน้าให้เราเรียบร้อยครับ กลับไปอ่าเพิ่มหน้าอ่ะไปเรื่อยๆนะครับอ่ะไปจนหน้าสุดท้าย เสร็จปุ๊บเราอยากจบ Presentation สวยๆยังไง เราไม่ต้องมากดกากบาทครับไม่ต้องเลยใน RODE ตัวนี้นะครับ เรากดเพียงแค่ปุ่มนี้ครับ ก็ออกหน้า present ให้เราแล้วนั่นเองนะครับ มันดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ RODE Streamer X ตัวนี้นะครับสำหรับผมนะในความรู้สึกผมที่ผมใช้งานนะ ผมมีความรู้สึกว่า rode Streamer X ตัวนี้มันใช้งานง่ายมากๆเลยครับ ไม่ว่าผมจะเอาไป stream เกม ไม่ว่าผมจะเอาไป video conference หรือผมจะ present งานนะครับผ่านระบบออนไลน์มันก็ทำได้ง่ายๆนะครับแต่มีข้อแม้ครับคุณอาจจะต้องชินกับอุปกรณ์ของเขาสักนิดนึงแบบไปเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องตั้งค่ายังไงตั้งค่าเสียงแบบไหนนั่นเองนะครับเมื่อคุณชินกับตรงนั้นเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ RODE Streamer X ตัวนี้ หากคุณผู้ชมชอบอะไรใน Streamer X ตัวนี้นะครับพิมพ์ลงมาด้านล่างหน่อยแล้วคุณคิดว่า rode Streamer X ตัวนี้มันคุ้มไหมวันนี้นะครับหากใครต้องการลองสินค้านะครับก็สามารถไปลองได้ที่ Musicarm ทั้ง เจ็ด สาขาเลยนะครับหรือใครที่ยังไม่แน่ใจอยากจะลองพูดคุยกับทีมงานหรือพนักงานของเรานะครับก็สามารถทักไปที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของทาง Musicarm ได้เลยครับวันนี้ผมจี๊ดนะครับแล้วก็ rode Streamer X ตัวนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.